สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นวิธีการสาธิตการเปลี่ยนฟิวส์นะครับ วิธีการก็คือฟิวส์มันจะเป็นกล่องสีดำๆตัวนี้นะครับ ให้เปิดฝากล่องออกมาครับผม มันก็จะเห็นเป็นกระป๋อแก้วอยู่ด้านในนะครับ ก็ให้ให้ดึงกระป๋อแก้วตัวเก่าออกมานะครับ อาจจะแน่นนิดนึงใช้ไขควงงัดก็ได้นะครับ ครับ แล้วก็หลังจากดึงกระป๋อแก้วตัวเก่าออกมาแล้ว ให้ให้สังเกตตัวฟิวส์มันจะขาดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ แต่มันยังไม่ขาด ถ้าขาดก็คือให้เปลี่ยนใหม่นะครับ ให้เอาฟิวส์เป็นเป็นฟิวส์สองแอมป์มาใส่นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ก็ให้ใส่ตัวใหม่เข้าไปที่เดิมครับผม แล้วก็ปิดฝานะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม ก่อนที่จะเปลี่ยนฟิวส์ทุกครั้งนะครับ ให้สับเบรกเกอร์ลงก่อนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าไฟตรงนี้เป็นจุด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อาจจะเกิดการดูดได้นะครับ ต้องสับเบรกเกอร์ทุกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ